สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของคุณยายวรนาถนะคะ สวัสดีเช่นเก่า สวัสดีเช่นเดิมเนาะ มื้อนี้คุณยายวรนาถก็สินำเรื่องหลอนๆหรือว่าเรื่องตื่นเต้นที่มีเนื้อหาสาระมาฝากแฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ อันเรื่องนี้เนาะบาดนี้ เรื่องนี้สิเป็นคล้ายๆที่ว่าออกป่าล่าสัตว์ เกี่ยวกับป่ากับเขานี่ล่ะ เอาคัดรายการจักหน่อย ก่อนสิฟังเรื่องป่าม่วนๆนี่ คุณยายวรนาถก็สิอั่นมีอั่นอดีตนายพรานคนหนึ่ง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อายุเจ็ดสิบปีแล้วล่ะเนาะ อดีตนายพรานคนนี้นี่ตั้งแต่สมัยแต่กี้เพิ่นก็โชกโชนคือกัน เป็นนายพรานเก่า ออกป่าล่าสัตว์ เทิงเป็นเป็นโฆษกหนังขายยา แล้วตั้งแต่สมัยเอาเกียน จนว่าสมัยเป็นหนังสิบหก จนว่าสมัยเป็นหนังใหญ่ แฟนคลับก็คือจั่งสิแบบว่าสงสัยว่า ยายวรนาถนี่เป็นหยังคือเอานิทานหรือว่าเอาเรื่องตื่นเต้นเรื่องหลอกเรื่องหลอนมาแต่ไสมาหลายแท้ว่าซั่น อันนี้ล่ะ คุณยายวรนาถก็ได้มาจากคนคนนี้ล่ะ ที่เว้าถึงนี่ก็คือพ่อของคุณยายวรนาถนี่ล่ะ คลิปนี้เด้อ หลังจากที่คุณยายวรนาถเว้าจบแล้ว คุณยายวรนาถก็สิเอาเฒ่าพ่อต่อเลย ก็สิเอาลงมาเปิดเผยโฉมอันหล่อๆ อันของโฆษกสมัยแต่กี้ให้แฟนคลับของคุณยายได้เบิ่งว่าเรามีตัวตนอีหลีบ่จั่งซี้นะ ว่าสิ่งที่คุณยายได้มาเว้าให้แฟนคลับฟังว่าได้ปั้นเป็นเรื่องเป็นราวมาตั๋วมาต้มบ่จั่งซี้นะ จริงๆแล้วนี่ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นทุกๆเรื่องเลยได้มาจากเฒ่าพ่อเฮาคนนี้แหละ เพราะว่าอีพ่อประสบการณ์เพิ่นก็หลายเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว ตกมาปีนี้ จนว่าแขวบ่มี สมัยแต่กี้เลาก็รูปหล่อคนหนึ่งเลยว่าเถอะไป เสียงก็หล่อ หน้าตาก็หล่อ เอาเป็นอันว่าหล่อบ่หล่อ เอ้า คุณยายวรนาถก็สิเอามาให้แฟนคลับได้ฟังได้เบิ่งเดี๋ยวนี้ล่ะเด้อ ผิดตกบกพร่องจั่งใดก็ขออภัยเด้อสำหรับคลิปคลิปนี้ เพราะว่าหาลางเที่ยแขวเลาบ่มีเนาะ ก็สิเว้าฟูออกแขวว่องบังหันแหน่หม้องนี้นำจั่งซี้นะ เอาลองเบิ่งซะก่อนเนาะ อีพ่อของคุณยายวรนาถเว้ามากับลูกสาวของเลาเว้ามานี่ มันสิเป็นลักษณะแบบใด ระหว่างพ่อกับลูกนี่ คือบ่นะ เอาเอาแฟนคลับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
พ่อใหญ่พรานม่อนนี่อายุราวประมาณเจ็ดสิบปีช่วงนั้น เลาพาพรานพรานหมอบ้านโนนสูงแล้วก็พรานบินบ้านข้าวสารพากันหาบข้าวไทข้าวสงไปก็ไปพักแรมที่เถียงนาพ่อใหญ่พรานจุ่มนี่ล่ะเอาของไปไว้หั่นยามมื้อเช้ามันเขาเจ้าก็คั่วไปตามคลองพรานเขาเจ้าที่ถางไว้แล้วพ้อหมู หมูป่าตัวนั้นมาแทกวัดโตแล้วยิงไหลแล้วมาแทกวัดรอบโตได้สามกำได้สี่กำสี่กำหมายความว่าวัดรอบโตหมูป่าแล้วหักเครื่องมากำเป็นผูจังซี่ได้สี่ผูนั่นคือว่าสี่กำชั่งมึงแล้วประมาณแปดสิบกว่ากิโลหมูสดเรายิงตายแล้วมันล้มลงแล้วก็นำไป นำไปนำไปนี่ไปฮอดน้ำห้วยสัมผัสมันไปตายอยู่ตะพักน้ำพอดีพอมันตายแล้วก็เลยว่าเอาเขี้ยวหวายมามัดแขนศอกให้กันมัดขาให้กันสอดหามเนาะคนผู้บ่าวนี่ตันตันอายุสิบแปด สิบเก้าปีสี่คนหาม หามสองคนบ่ขึ้นหามสี่คนยังขึ้นนักว่าซั่นชั่วสิฮอดเชียงนาจนว่าบ้าโปกเบิดนอกจากนั้นก็บ้าแบ่งกันแต่ว่าหัวกับหนังมันให้ผู้หญิงเลยให้พ่อใหญ่พานม่อนแต่ว่าซุ่มไปหามเนี่ยเป็นซุ่ม ลูกหลานพ่อใหญ่พานจุ่มที่อยู่เชียงนาเมื่อรุ่นหน้ามันก็ไปค้านคือเอาล่ะจนกระทั่งว่าได้อีกตัวนึงได้ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดดอกประมาณซ้ำคู่ถังนี่ล่ะก็ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบกว่ากิโลได้แล้วเพิ่นก็เลยออกกลับออกเมียบ้านมันบ่มีน้ำแข็งใส่คือซุมื้อเด้มีแต่ตากแห้งแอบเกียตากแห้งเป็นไสไปเอาเคี่ยวไว้มาครึ่งตากไว้น้ำปลาน้ำดงห้างเที่ยกามาก็กาวไปกินแล้วก็แล้วไปวันไปมื้อใหม่มาอีกบ่คันพอสิบมื้อหลังมาอีกแล้วหาบใส่เขาส่งมาอีกแล้วมานอนเขาเจ้าสิมัน
หาบเข้าใส่เข้าถุงคืออะไร
หาบเขาใส่เขาส่งหมายความว่าข้าวสารเขาจะว่า
อ๋อ
เขาใส่ใส่ไทยใส่สงหาบมานะเพิ่นเรียกว่า หาบเขาใส่เขาส่ง
เพื่อจะไปทำอะไร
มาหนึ่งกินนั่นเด้
อ๋อ
หนึ่งกินบ่มีบ่มีหวดดิหนึ่งใส่ไม้ปองห้าง
เวลาไปออกก้านเนี่ยนะ
นะ
อ๋อ
หนึ่งใส่หนึ่งใส่ได้เอาใส่ได้เขาบ้องไม้ไผ่มาไว้มันขึ้นเขาแจ้งว่าเผา
อืม
หาทีละสามคืนเพิ่นก็กลับบอกเมีย
ตาคนนี้แกมีวิชาอะไร
มีวีซ่าหลายอย่างสามารถที่ลูกปืนเล่าสามารถยิงเนื้อผีบานี้ มีพานซุ่มหนึ่งเหมือนพานหัดไปบานี้ยิงหมูเจ็บแล้วข้านไปน้ำก้นห้อยหมูน่ะ ห้อยหมูห้อยหมูสิไปน้ำตะพังน้ำคล้องน้ำน้ำห้วยสัมผัสมันจะมีปลาสารเต็มหกอึ้งตึงเลยคล้ายๆกับต้นตาลนี่นะใบมัน
ไม้ข้าวสารเนี่ยนะ
ใบตาลน้อย ลำมันเอามาเฮ็ดไม้กันหญ้าปอกใส่กาบมันก็ตัด คกตัดไปก็เฮ็ดไม้กันหญ้านี่เลย ใบก็ใบแค่ใบตาลแต่ใบมันใบใหญ่คือใบตาลใบน้อยๆก็เรียกว่าปลาเท่าสารมันสิเกิดอยู่ในป่าแถวๆนี้ แถวดงเสื้อเพื่อบ้านนี้ก็ เพิ่นก็ข้านไปที่เลยยิ่งหมูเกี่ยวล่ะข้านไปน้ำคลองน้ำ นานเดือนที่เดือนหาบ่ล่ะน้ำมันสิขาดขาดว่างขาดหยังเอาจอไอ้แก่ไว้นั่นแน่ห้อยหมูถือถือปืนเลียดมันก็สิซักไปน้ำทางน้ำคลองยางไปใช้เห็นเลียดไปนั่น
อืม
ข้านน้ำไปน้ำไปแล้วบัดหมูนั่งห่างอยู่ทางนาพุ่นว่าหมูจักที่ว่าว่าหมู
ทำไม ทำไมเขาคานไปทำไม
ข้านแกะห้อยหมูที่ถือปืนแล้ว
อ๋อ
มันไปทางไหนทางไหนน้ำห้อยไปจังซี่ละ
อืม
ลางเที่ยวก็ขึ้นตะฟังมาบ่ล่ะมันเจ็บมันปวดมันก็ ลงมาหาน้ำคือเก่ามันบ่ล่ะมันก็สิลงมาหาน้ำมันเจ็บมันออกฮ้อนพิษลูกปืนมันก็สิลงมาหาน้ำคือเก่าลงมาก็น้ำห้อยมันไปน้ำไปน้ำไป มันใกล้ตัวหมูซ้ำ บัดหมูนั่งห่างอยู่ทางหน้าบ้านอื่นเขาอยู่นั่งห่างบ้านนี้ผ่านทุกอื่นมันไปเห็นอันนี้ข้านไปนี่เห็นแขวความตาลงพงนึกว่าหมูตัวบาดเจ็บมาปืนยิงกันใส่เข้าปากสอดกระงอนตายเช็ดก็ได้หามศพกันมาบ้านนี่
เพราะว่าคนที่โดนยิงตายเขา เขาไม่มีวิชา
บ่มีวีซ่าผู้ยิงก็บ่มีวีซ่า
อืม
ผีจึงเข้าครอบงำได้สามารถที่แปลงร่างให้หมอนี่คนนี่มันเป็นมนุษย์นี่ให้เป็นเหียให้เป็นหมูป่าขึ้นมา
เพราะฉะนั้นพราหมณ์ทุกคนก็ต้องมีวิชา
มีวิชาคันบ่มีวิชามันก็ก็อาจจะยิงกันตายได้คือคูดนั่นล่ะเพิ่นจังว่าการที่เขาหาล่าเนื้อล่าสัตว์นี่ต้องเรียนคล้องพรานก่อน เรียนคล้องพรานนี่ก็หมายความว่าพรานผู้เพิ่นเป็น พรานใหญ่พรานเฒ่ามาแล้วเพิ่นมีวิชาก็ต้องมาเรียนจากเพิ่น เพิ่นมีธรรมข้อใดครูใดแน่ก็ไปเรียนนำเพิ่น ผู้ลางคนก็มีธรรมบังธาตุ
เป็นยังไงพ่อ
ธรรมบังธาตุธรรมบังธาตุผีอยู่บ่เดียวเห็นตัวบ่เห็นตัวเฮาเลยล่ะเฮาไปจั่งใดผีก็บ่เห็นเฮาเพราะธรรมบังธาตุบังเฮาไว้
แล้วพ่อได้เรียนไหม
เรียนแล้วเนาะบ่เรียนสิไปนั่งได้บ่
เอาพ่อก็มีทำบังคับด้วยเนอะ
มีแล้วเนาะบ่มีบ่มีสิไปนั่งได้บ่ธรรมอุปคุตก็มีเป็นธรรมขับไล่ผีผีโป่งคางมาใกล้เขาก็ขับไล่มันไปมันมีวัตถุผีเด้
อืม อืม
ผีกองไกก็มีผีโป่งคางก็มีผีโป่งคางมันก็มายามมันมามันก็เป็นลมวืดวืดมันเนาะ งาไม้หักโพเพโพเพมาเนาะ
อืม
มันก็ควงข้างควงข้างมาให้ก็คางเพิ่นเพิ่นว่าผีโป่งคาง
เหรอ
ผีโป่งคางมันสิอยู่นำปงปงนี่คือบอกง่ายๆคือโพ่นน่ะเนาะ
เหรอ
ปงนี่หมายถึงโพ่นโพ่นนี่บ่มันมันโพ่นธรรมดาเด้
อืม
หมูก็มากินขี้ดินโพ่นหม้องนี้กวางก็มากินช้างป่าก็มากินงัวควายมากินหมดกินปงเฮาก็ไปนั่งปงมันหมดมันมีผีเด้อยู่หั่นมันมีผีผีปงแล้วผีปงมันก็สิว่ากินปงกันมันก็เป็นผีครึ่งครึ่งผีครึ่งสัตว์เพิ่นเรียกว่าผีโป่งคาง
อืม อืม
พรานเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นคันมันมาใกล้ๆเฮานี่
อ๋อ
คันเฮานอนหลับแม่นบ่
อืม
เฮานอนหลับผีโป่งคางมันเลียหัวเขาตายเฮ็ด
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพ่อ
มันเลียได้ซื่อเด้มันบ่กินเด้มันเลียสิตายมันเป็นแนวใดบุนี่ดอกเพิ่นว่าอย่าให้ผีโป่งคางมันเลียหัวเขาเด้อหมายถึงว่า พรานใหญ่เพิ่นสิสอนเฮาไว้ว่าการว่าอย่าให้ผีโป่งคางมันเลียหัวเขาเด้อคันเลียหัวเขาตายหมายความว่าเพิ่นสิบ่ให้เฮาหลับเฮาจอบอยู่ทุกเวลาจ้องอยู่ทุกเวลาสัตว์ป่ามาสิได้ยิงคันนอนหลับมันบ่เห็นสัตว์ป่าแม่นบ่มันบ่ได้ยิงสัตว์ป่าอาจเพิ่นสิตั๋วข้อนี้ก็ได้บ่ให้เฮานอนเฮาเป็นเด็กน้อยมันบ่นอนง่ายมันแข็งแรงมันแข็งแรงบ่ล่ะ
อืม อืม
ร่างกายสมบูรณ์บ่เนี่ยก็นอนจ้องสิใส่ยิงอย่างเดียว ว่าจะเสียงหยังก็พอแค่จอบแต่ยิงอย่างเดียวมันเอาไป
แล้วอย่างหลังจากนั้นพรานจวนมีอะไรอีก
พ่อใหญ่พานม่อน
อืม
มีวิชาทุกอย่าง เราก็เก่งเท่าเท่าเท่ากับพานหมา พานหมาพานดวงพ่อใหญ่พานจุ่มเราเก่งเท่ากันนะเจ้า
เหรอ อืม
เขาเจ้าเป็นอายุเดียวกันนี่เขาเจ้ายังรู้จักกัน นายพรานนี่จะต้องรู้จักว่านายพรานอยู่ในดงดงซุเปอร์นี่มีพรานแน่ๆเพิ่นสิรู้จักเบิดพรานเก่งๆ
พวกพวกพรานใหญ่ๆเขาจะรู้กันเลย
เออ นั่นล่ะพรานนี่เขาสิรู้กันเบิด บ้านนั่นพรานนั่นบ้านนี้พรานพ่อใหญ่พรานหลอดอยู่บนตัวที่เสียด
อืม
บ้านลุบไว้นี่พ่อใหญ่พรานดวงพ่อใหญ่พรานหมา พ่อใหญ่พรานซานอยู่หั่นมีหลายพรานเด้อยู่ในบ้านลุบไว้
อืม
มันสิเป็นดงใหญ่ต่อลามไปฮอดภูผาลมภูผาลมก็เป็นดงใหญ่ต่อไปฮอดภูพานมามีช้างมีเสือลงหากินมอมแม่นหมดมีฉะนั้นจุดพานร่วมพ้นเขาเจ้าเขาเจ้าสิไป ล่าบางคนลางคนก็ไปพักบ้านตัวที่เฉียดน้ำพญาพันม่อนน้ำพญาพันหลอด ผู้ลางคนก็มาพักน้ำพญาพันจุ่มเถียงนาพญาพันจุ่มบ้านน้องตำแต่ว่าในดงในป่าแปลกอย่างหนึ่งบักฮุงบักหอยบักพริกคนบ่ได้ปลูกเลยจักมันมาแต่ไสบางในไผเป็นไฟใหม่บักพริกดกเลี้ยงแดงจึ้งครึ่งเต็มที่เต็มแดน
พริกป่า
บักพริกป่า
มันเกิดขึ้นเอง
เออมันเกิดขึ้นเอง สงสัยว่านก กินมาแล้วมันมาขี่ในมันเกิดขึ้นมาหมดแล้วมีกกใหญ่หรือกกน้อยกกพริกแต่ว่ากกเดียวได้เป็นตาคงเฮือน มีอยู่ทุกหม่องทุกวันบ่คงสุกเป็นพุ่มเป็นยางอยู่ห้อยเห็นอมกินมันใช้หม่องไหนก็ได้นี่ล่ะดงนี่เป็นดงใหญ่ที่สุดดงเสือเพอแต่ก่อน สนี่ ว่าเฉพาะตะเว้นบ่ายหนึ่งบ่ายสองสนี่ห้องบื้นบื้น แตกลบๆสนี่หลายคนบ่เก่งอีหลีก็เข้าไปบ่ได้เป็นเป็นไข้เนาะไข้หิว่าเป็นตัวขอตัวงอผู้ลางคนก็ว่าไข้อหิวามันมันไข้อหิวาหรอกว่าพ่อใหญ่พันจุ่มว่าคันเข้าป่าเข้าดงให้ระวังระวัง
ทำไม
ให้ระวังระวังอย่างที่ให้ระวังระวังให้เฮาเดียวเห็นต้นไม้ดู คันมีห้างมันไงร่วนขวนอยู่ซึ่งต้นไม้ต้นย่างก็ตามต้นหยังก็ตาม คันต้นไม้ตาย แข็งค่ายาอยู่นั่น ห้างมันก็ยังบ่ยุบอยู่จับไปไกลมันเป็นแห่นทำท่านแห่นทำท่านมันมันเป็นอยู่ต้นไม้ต้นใดต้องต้นไม้ตายพื้นดินนี่ก็แปลนหมดบ่มีหญ้าเกิดได้เส้นเดียวก็เกิดบ่ได้แห่นทำท่าน รัศมีของมันออกไปไกลไกลจากห้องไม้ประมาณเส้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นหญ้าตายหมด ระยะเส้นหนึ่งแห่นทำท่าน
แฮนทำทาน
เออเป็นห้างบางแง่เราก็เป็นหัวออก สองหัวคือโตงูนี่หัวออกข้างนี้หัวออกข้างนี้
อืม
สองทางมันเอาไป สามารถกินได้ฮอดสร้าง เขาไปตลอดแต่ห้องมันก็กินได้กินตายเสร็จเลยมันสร้าง แต่ว่าตายบ่บ่มีเลือด เลือดสิบ่มี หยังก็ตามเขาไปใจห่มตายหมดเป็นกบเป็นเขียดคือกันเต้นของมันตายหมด
พานจูก็เลยบอกว่า
ให้ระมัดระวังแห้งทำท่านมันหมายถึงว่าต้นไม้ชนิดหนึ่ง มันกินสัตว์แต่สาว่าสิ่งใดบัดยามมันสิหนีบัดนี้
อืม
เกิดฟ้าฝนมันเลยคือเท่าว่า มันไปเป็นข้อง มันไปใส่เป็นข้องเสี้ยนซ่านคนนี้ พังละนี่ละนาดไปวัดป่า สังกะสอกกะสีปีวอกวัดเฮียนพังมัดไปมันไปสะทางมันไปเขาเจอว่าทางแห้งลำทาน
เหมือนไปเหมือนพายุเลย
มันไปเป็นร่ม ไปแบบพายุเลยมันไป
อ๋อ
ถ้ามันไปเอานั้นมันหนีจากเนี่ยบ่มีเลยว่ะ บ่มีเลยหั่งก็มีโตก็มีแสดงว่าหนีแล้วมันหนีเลย
เหรอ
คล้ายๆก็เป็นพายุชนิดหนึ่งนี่แห้งตัวนี้มันไล่กาดมา
มันมีด้วยเหรอพ่อ
มันก็สิกลายมี
อืม
บ่มีอย่างเดียวมีเพิ่นสิบอกมันมันสิสามารถแก้โตมันหนีได้บัด
อื ม
มันหนีไปด้วยย่านคล้ายๆครับเพิ่นบอกไว้ว่าปลูกมันเงือกกูเคยบอกมึงฟังแล้ว
เออเข้าใจแล้วครับเคยเคยเล่าละ
นั่นล่ะแบบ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 เดียวกัน
เออ
มันไปอะไรกินคนแล้วก็ไปอะไรมันมีอภินิหาร
อืม
อันนี้กันแค่น้ำตาลนี่กันคันถ้ากินคนกินสัตว์สาวสิ่งอะไรมันจิตไว้แก่มันหมดบ่แม่นงูเด้แห้งทำท่า
อืมอืม
คันเห็นต้นไม้ตาย แปลนก็เดินอยู่เจ้าเขาไปใกล้เราบอกมีพระธุดงค์องค์นึงว่าให้ฟังว่า คันเห็นห้างแห้งทำท่าที่ใสให้บอก เพิ่นสิไปเอามีอาจารย์นึงไปเอาได้อยู่บัดนี้ไปเอาแห้งทำท่านี่ล่ะช่วยฟัง บัดนี้เราไปเอาได้เราไปกับเณรสองคนพระธุดงค์ไปนี่ปั๊บไปกับเณร เณรไปนำเพิ่นสามองค์ ไปนำเพิ่นก็อาจารย์ อาจารย์นะอาจารย์เป็นพระธุดงค์เป็นอาจารย์เก่ง ด้วยวิชาอาคมเก่งขนาดว่าจำพวกแห้นจำพวกหวานเพิ่นบ่ย้าน มันออกในถ้ำเลยผีพ่องเป้าหวานปอบกะลือเป็นปอบก็บ่ย้านเป็นหยังก็บ่ย้านเกิดจากหวานนี่มันเนาะเพิ่นบ่ย้านจักอย่าง
อืม
เพิ่นก็เลยไปตั้งขันหาให้เณรขึ้นเณรก็ก้องก้อยก้อยก้อยไม่ ขึ้นไปฮอดกลางกกตกไปมาตายเฮ็ดอ้าปากขอหัวผู้สองขึ้นไปบัดนี้ ผู้สองขึ้นไปก็ง่อยก้อยขึ้นไปไปฮอดใกล้ๆห้างพอดี
อืม
ตกไว้มาตกพอดีวับใช่ดินตายห้าปากขอหัวกันยังผู้ที่สามผู้ที่สามขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับมีดาบมันฟันเลย ฟันปั๊บ เลียดไหลออกมาคือยังเลียดคนไหลออกจากแห้งห้างแห้ง
อืม
ไหลออกสดสดผู้อาจารย์เอาบาตรตรงทั้งไตคาถาปันคาถา ได้เต็มบาตรเลียดบาดนี้ก็เลียดอยู่ในบาตรเสกคาถาแล้วเอาเลียดอยู่ในบาตรตักเอาไปหยอดปากซุ่มตกตายลงมา
อืม
ขึ้นมาทั้งสองคนมันเพิ่นก็กิน
หลวงตาก็กิน
ตรงต่างผู้อาจารย์ก็กิน
อืม
กินปั๊บจิลูกร่องคิดจิมันสุขคนบาดไปตึ๊บบาดเดียวคือล่ม บ่เห็นฮอดโต เพิ่นไปไปโดยย่านคล้ายๆกับแฮนเพิ่นว่ามันไปได้แบบนี้เพิ่นว่าพยายามสิไปคล้ายๆกับแฮนมันไปเพิ่นว่ามันเว้าลักษณะคล้ายๆเฮาบ่เชื่อเฮาก็เชื่อเพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นเพิ่นเว้าให้ฟังซั่นเฮาก็เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
มันเป็นจังซั่นอาถรรพ์ของป่าแก้ด้วยได้ด้วยพระธุดงค์